ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็จะขอนำเอาเรื่องเปรต มาคุยกับท่านทั้งหลายฟัง สำหรับเรื่องเปรตนี้ มีมาในพระไตรปิฎก ชื่อว่าลักขณะสังยุต นิทานวรรค ข้อที่หกร้อยสามสิบหก หน้าสองร้อยเก้าสิบแปดแห่งสยามรัฐ ที่ต้องเอาหลักฐานมาพูดให้ฟัง ก็เกรงว่าบรรดาท่านทั้งหลายยังมีความเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเรื่องเนี่ยอาตมาแต่งขึ้นมาเอง แต่ความจริงไม่มีประสงค์อย่างนั้น เรื่องที่นำให้บรรดาท่านทั้งหลายฟังนำมาสู่กันฟัง ก็เป็นเรื่องที่มาในพระบาลีทั้งนั้น สำหรับวันนี้เรื่องรู้สึกว่าจะยาวมาก ก็อยากขอนำเอาพระบาลีมาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟัง ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าจะตัดตอนเพียงสั้นๆเรื่องก็จะไม่สมบูรณ์ เรื่องของเรื่องนี้ก็มีว่า ท่านกล่าวตามพระบาลีว่ายังมีพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่ง เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีบ้านอยู่ในพระนครพาราณสี และมีบุตรชายสองคนมีบุตรหญิงหนึ่งคน สำหรับบุตรชายคนใหญ่นั้น ได้เป็นสหายของพระภิกษุรูปหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในเวลานั้นอุบาสกผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนชอบทำบุญ ชอบชักชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายให้พากันถวายนิยภัต คำว่านิยภัตก็หมายความว่าการถวายอาหารเป็นนิจนั่นเอง ถวายนิยภัตแก่พระสังกิจจเถระ สำหรับพระสังกิจจเถระนี้เป็นพระอรหันต์ที่มีความสำคัญองค์หนึ่ง ในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะนำมาเล่าสู่กันฟังถึงประวัติของท่าน ได้บอกบุญเรื่อยๆมาจนกระทั่งมาถึงบ้านของบุตรชายคนใหญ่ของพราหมณ์นั้นแล้ว ก็ชักชวนให้ทำบุญ เขาได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์ จะทำบุญแก่พระสมณะศากยบุตรพุทธจินโนรสไม่ได้ พราหมณ์คนนั้นเขาบอก คือพ่อเฒ่าบ้าน เมื่อว่าฉันเป็นพราหมณ์จ้ะ ฉันจะทำบุญกับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไม่ได้ ท่านอุบาสกคนนั้นจะได้กล่าวว่าเพราะว่าท่านเป็นคนฉลาด ท่านกล่าวว่าหวังใจด้วยความหวังใจให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงคิดอุบายได้แล้ว ได้มอบสิ่งของต่างๆที่ตนบอกบุญได้รายมาให้แก่เขาแล้วกล่าวว่า นี่ขอประทานอภัย เห็นจะเป็นลูกชายคนโตของท่านอุบาท่านพราหมณ์คนหนึ่งนะที่เขาพูดกันนี่ไม่ใช่ตัวพราหมณ์เอง ท่านทำบุญแก่พระสมณะ จะได้กำไรอะไร นะว่านั่น เขาบอกว่าท่านทำบุญแก่พระสมณะมิได้ กำไรมิได้อะไรเป็นเป็นกำไร แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีหลักฐาน จึงจะขอ วานท่านช่วยเป็นตัวแทนของข้าพเจ้า คือขอท่านจงจัดแจงกระทำสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาหาร และก็มอบแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ อันมีพระสังกิจจเถระสหายของท่านเป็นประธานนั้น แทนข้าพเจ้าดีเถิดข้าพเจ้าไว้วางใจท่านอย่างยิ่งคนหนึ่ง นี่เป็นอันว่าคนสองคนพูดกันระหว่างคนที่เลื่อมใสมาก่อนกับคนที่ยังไม่มีความเลื่อมใส ท่านกล่าวต่อไปว่าธมานพ นอกพระศาสนาคนนั้น แต่ถ้าว่ามีอัธยาศัยดี ครั้นได้ฟังคำของอุบาสกนั้นก็มีความยินดีรับสิ่งของที่อุบาสกให้มา ให้คนในบ้านช่วยจัดแจงปรุงอาหาร กันถึงเวลา บิณฑบาต ก็ได้ถวายทานเป็นนิยภัตแก่บรรดาพระสงฆ์เสมอมาทุกวัน เมื่อมานพคนนั้นทำดังนี้ไม่ช้าไม่นานนัก น้องชายและหญิงของน้องชายและน้องหญิงของเขา ได้เห็นอาจารย์ของท่านพระภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่อาจารย์นะ ได้เห็นอาจาระ คำว่าอาจาระนี่แปลว่าความประพฤติ ของบรรดาภิกษุทั้งหลายก็ค่อยมีใจเลื่อมใสไปด้วยกับพี่ชาย และเมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแสดง พี่น้องทั้งสามก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมาก็กลายเป็นคนมีศรัทธา เต็มอกเต็มใจช่วยจัดแจงอาหารถวายแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ร่วมกับชาวบ้าน นั่นเองกล่าวไปว่าท่านผู้นี้กลับทำบุญยิ่งกว่าชาวบ้านที่เคยทำบุญมาแล้วเพราะความศรัทธาแท้ บางคราวเมื่อขาดสิ่งใดขาดสิ่งใดเหลือ หมายความว่าขาดก็ช่วยกันแสวงหามาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ผลที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทายกเป็นคนฉลาดเห็นเขาไม่เลื่อมใสก็เลยวานให้ทำ เมื่อบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั้งสามคนเป็นบุตรที่รัก ของตนทีนี้ว่าถึงพ่อนะ ว่าถึงพ่อ ที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อ่านตามบาลีนี่ยุ่งจังเลย เมื่อเห็นพี่น้องทั้งสอง อ๋อ ทั้งสองคนที่เป็นบุตรรักของตนประพฤตินอกรีดนอกรอยเช่นนั้น ท่านพราหมณ์ผู้เป็นพ่อ ท่านพราหมณ์นะ พราหมณ์และพราหมณ์ผู้เป็นท่าพราหมณีผู้เฒ่าหมายความพราหมณ์ที่พ่อเป็นพ่อก็พราหมณ์ที่เป็นแม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเขา ซึ่งถือเคร่งครัดในศาสนาพราหมณ์ของตน ก็รู้สึกเจ็บใจในบรรดาลูกชายลูกสาว แม้จะพยายามเฝ้าบ่นว่าชักชวนให้เลิกการถวายทานอย่างไร บรรดาลูกๆทั้งหลายก็ไม่เชื่อไม่ฟัง ในที่สุดก็เลยพานพลโลเกลียดชังบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเอาคนแล้ว เอาคนแล้วเพราะนั้นว่าท่านเกลียดชังพระสงฆ์อันเปรียบประดุจหนึ่งว่าหนามแทงตาของท่าน ที่มารับบิณฑบาตที่บ้านของตนทุกวันทุกวัน อดใจไม่ได้ก็เลยทั้งสองตายายก็เลยด่าพระสงฆ์เสียหนำใจเอาละสิพระคุณเอ๋ย ว่ากันไปสำนวนวันนี้มันจะไม่สละสลวยหน่อยก็ต้องขออภัยเพราะเรื่องนี้ยาวจะตัดพระบาลีมาเล่ากันสั้นๆก็เกรงว่าจะเนื้อความจะไม่ติดต่อกัน ท่านกล่าวว่าในการต่อมา บุตรของน้องชาย ของน้องชายพราหมณ์เฒ่าที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้น ได้ฟังธรรมในสำนักพระสังฆของพระสังกิจจเถระ ก็บังเกิดความเลื่อมใสและเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย จึงขอบรรพชาเป็นสมณเณรในพระพุทธศาสนา อยู่ในสำนักของพระมหาเถระพอรุ่งขึ้นเช้า ก็เข้าไปบิณฑบาต ที่บ้านลุงผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทุกๆวัน ในไม่ช้า ก็กระสันใคร่จะสึกจึงเข้าไปหาพระอุปัชฌายะ แล้วก็กราบเรียนว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญขอรับ บัดนี้กระผมมีความปรารถนาจะสึกจากสมณเณร ขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดอนุญาตให้กับผมได้เถิด พระเถระพิจารณาดูก็ทราบว่าสมณเณรนั้นมีอุปนิสัยเป็นพระอรหันต์ จึงได้กล่าวว่า ฉันอนุญาตให้เธอสึกไม่ได้เอาคนแล้ว นี่พระอาจารย์พระอุปัชฌาย์ไม่ยอมให้สมณเณรสึกสมณเณรนั้นเมื่อได้รับไม่ได้รับอนุญาตให้สึก ก็จำใจต้องทนบวชอยู่ต่อไป ด้วยความเกรงกลัวและความเคารพในพระอุปัชฌาย์ ครั้นทนต่อมาได้ถึงสิบห้าวันก็กระสันใคร่ยลาสิกขาบทอีก จึงเข้าไปกราบลาพระอุปัชฌาย์แต่ก็ถูกพระอุปัชฌาย์กล่าวห้ามปรามอีกเหมือนครั้งแรก จึงจำใจต้องทนอยู่ในสมณเพศคือเป็นสมณเณรต่อไป อยู่มาได้ไม่ช้าความที่อยากจะลาสิกขาก็เกิดขึ้นรบกวนใจอีก จึงตัดสินใจเข้าไปกราบลาพระอุปัชฌาย์ ยืนยันอย่างเด็ดขาดว่าตนจะต้องสึกอย่างแน่ๆพระสังกิจจเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ จึงบอกว่าให้รอไปเจ็ดวัน จึงจะได้เลิกสึก เวลานี้เลิกสึกมันยังไม่มี สมณเณรนั้นเห็นว่าเวลาไม่นานก็รับคำด้วยดี ปรากฏว่าในราตรีนั้นได้เกิดมหาวาตภัยลมพายุใหญ่พัดกระหน่ำอย่างหนัก บ้านเรือนของบรรดาประชาชนแถบนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะบ้านของพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นลุงของสมณเณร นับว่าเคราะห์ร้ายกว่าบ้านอื่น นี่ที่ด่าพระ บ้านที่ด่าพระบ้านที่ด่าเณร หรือว่าลูกมีศรัทธาพ่อแม่ไม่มีศรัทธา เห็นพระเณรเข้าไปบิณฑบาตมีมีสภาพมันก็หนามเสียดแทงใจ ด่าพระด่าเณรเวลาพายุใหญ่มามันก็พัดบ้านบ้านพังกระเจิดกระเจิงไปยิ่งกว่าใครทั้งหมด และก็ในคืนวันนั้นฝนมันก็ตกหนัก พัดแต่เรือนหักพักทำลาย คนทั้งหลายซึ่งกำลังหลับอยู่ในเรือนนั้นก็ถูก บ้านหักทับตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เป็นอันว่าทั้งคนเลื่อมใสในพุทธศาสนาและไม่เลื่อมใสต่างก็ตายด้วยกัน คราวนี้จะโทษใครล่ะ ว่ากันต่อไปขืนพูดไม่จบเรื่องนี้ยาวมาก ทันทีที่ขาดใจตายคนทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปเกิด ไปเกิดใหม่ตามยถากรรม คำว่ายถากรรมแปลว่าตามผลของกรรม กรรมทำไว้อย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้น ท่านกล่าวว่าบุตรชายคนใหญ่และคนเล็ก พร้อมทั้งน้องสาวสุดท้องซึ่งมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ถวายทานเป็นประจำ ก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวดาอ๋อ เอาละภูมิเทวดาก็ยังดี สำหรับมานพพี่ชายใหญ่นั้น มีกุญชรคือช้างชาติเป็นพาเป็นยานพาหนะช้างทิพย์นะไม่ใช่ช้างช้างธรรมดา สำหรับผู้ชายที่เป็นคนน้องชายเป็นเทวดา มีรถเทียมบริสินทบคือรถเทียมม้าเป็นพาหนะ สำหรับสาวน้อยยอดนารีลูกสาวคนเล็ก มีวอทองเป็นพาหนะทำไมได้ไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนบิดามารดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมที่ด่าว่าบรรดาภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ได้เกิดเป็นเปรตทั้งสองคนนี่แยกกันไปเกิด นับวันตั้งแต่เกิดเป็นเปรตแล้วตลอดเวลาไม่ต้องทำอะไร ได้แต่ถือค้อนเหล็กอันใหญ่ไล่ตีประหัตประหารซึ่งกันและกันอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน ว่ากันตลอดวันร่างกายก็ถูกค้อนทุบตีนั้นก็พองขึ้นมาเท่ากับออมคือพองโตเป็นลูกใหญ่ ครู่หนึ่งก็แตกออกมาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเปรตทั้งสองต่างก็ดื่มกินซึ่งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนั้น ที่ไหลมาเป็นอาหาร แล้วก็เริ่มประหัตประหารทุบตีกันใหม่ต่อไปเพราะน้ำเลือดน้ำหนองแบบนั้นมันจะหมดจะไม่มีที่จะกิน ทำเหมือนกับเปรตบ้าทำไมอย่างนั้น เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา จะหาเวลาพักผ่อนก็ไม่ได้ รุ่งเช้าสมณเณรผู้กสันจะสึก ได้เข้าไปในบ้านเพื่อบิณฑบาต เห็นบ้านของลุงหักพังและก็ทราบว่าลุงของตนตายเสียแล้ววันนั้น ก็มีความเสียใจกลับไปวิหารเข้าไปกราบเรียนแก่พระอุปัชฌาย์ว่า อุปัชฌายะว่าจะขอลา ไปบ้านตน ซึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่งพอครบเจ็ดวันแล้วจะกลับมาสึกพระอุปัชฌายะก็ห้ามว่า <coughs> ดูก่อนพ่อสมณเณร วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำอย่าเดินทางเลย เราจะพาไปเที่ยวป่าด้วยกัน ว่าดังนั้นแล้วก็พาสมณเณรนั้นเดินลัดเลาะออกจากหลังวิหาร <coughs> เข้าไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สมัยนั้นภูมิเทวดาสามองค์พี่น้อง ภูมิเทวดานี่แปลว่าเทวดาที่อยู่ในภาคพื้นดิน ซึ่งได้เกิดขึ้นมาเป็นเทวดาใหม่ๆจะไปชุมเทวสันนิบาตจึงผ่านมาโดยมรรคานั้น โอ้ฟังตามมาลีเหนื่อยจัง เป็นรวมความว่าเทวดาเขาจะไปประชุมกันที่เทวสภา เทวสภาสำหรับภูมิเทวดาไม่ใช่ชั้นดาวดึงส์ เดินผ่านมาตามทางนั้น เปรตผู้เป็นบิดามารดาของเทวดาทั้งสาม ซึ่งบัดนี้มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวที่สุด มีมือถือค้อนใหญ่มีผมยาว มีกายดำน่าเกลียดน่ากลัวทั่วทั้งร่างเปื่อยเน่า มีน้ำเหลืองมีเลือดไหลเยิ้มน่าขยะแขยง การเห็นบุตรธิดาของตนผ่านมาก็จำได้ จึงได้ไล่ติดตามไปข้างหลังพระเถระเห็นเป็นโอกาสเช่นนั้น จึงได้แสดงด้วยฤทธิ์แห่งพระอริยเจ้า บรรดาในสมณเณรนั้นเกิดตาสว่างเห็นเปรตและเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นในด้วยอำนาจอภิญญาสมาบัติ <coughs> เออก็ยากนะ พระมีฤทธิ์ก็แสดงยาก นี่ท่านยังกล่าวว่าดูก่อนสมณเณร เธอเห็นเปรตกับเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไหม สมณเณรก็ตอบว่าเห็นขอรับพระคุณเจ้าค่ะ พระพระอุปัชฌายะจึงได้บอกว่าเธอจงถาม บุพกรรมคือกุศลและกุศลของเขาทั้งสอง เขาทั้งหลายเหล่านั้นที่ทำไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์บ้างเป็นไร สมณเณรก็บอกว่าดีขอรับ สมณเณรรับคำอุปัชฌาย์แล้วจึงได้เรียกให้เปรตและเทวดาหยุดก่อน และยังถามว่า ท่านผู้หนึ่งขี่ช้างเผือกไปข้างหน้า อีกท่านหนึ่งขี่รถเทียมบริมาผ่านไปตรงกลาง <coughs> สำหรับสาวน้อยเทพนารีนั่งวอทองไปข้างหลัง เปล่งรัศมีสว่างไสวทั่วไปทุกส่วน ท่านทั้งหลายมีมือ แล้วก็ทั้งสองท่านทั้งหลายข้างหลังมีมือถือค้อน เดินร้องไห้หน้าชุ่มไปด้วยน้ำตา มีตัว เป็นแผลแตกพัง ท่านเกิดเป็นมนุษย์ทำบาปกรรมอะไรไว้ ท่านทั้งสองดื่มโลหิตแล้วก็เลือดซึ่งกันและกันเพราะกรรมอะไร เปรตทั้งสองได้ฟังสมณเณรหลานถามดังนั้นจึงได้มีวาจาตอบว่า ผู้ที่ขี่ช้างเผือกคือกุญชรไปข้างหน้าเป็นบุตรชายคนโตของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้าทั้งสอง เมื่อเป็นมนุษย์เขาได้ถวายทานแก่พระสงฆ์ จึงได้รับความสุขความบันเทิงใจ ผู้ใดที่ขี่รถเทียมปริมาสินทบสี่ตัว แล่นเลียบไปท่ามกลางผู้นั้นเป็นบุตรชายคนกลางของข้าพเจ้าทั้งสอง เมื่อเขาเป็นมนุษย์เป็นคนที่ไม่มีความตระหนี่ มีทานบดีคือชอบบำเพ็ญทานกองการกุศล <coughs> จึงได้รับการบันเทิงใจเมื่อตายไปแล้ว สำหรับส่วนเทพนารีผู้มีปัญญา ดวงตากลมงามรุ่งเรืองดุจตาเนื้อ ซึ่งขี่นั่งวอทองไปเบื้องหลังเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของข้าพเจ้าทั้งสอง นางมีความสุขเบิกบานใจเพราะส่วนกุศลทานที่เธอถวายกึ่งหนึ่งในแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เมื่อก่อนเขาทั้งสามมีจิตเลื่อมใสได้ให้ทานแก่พระสงฆ์ทั้งหลายแล้วส่วนข้าพเจ้าทั้งสองเป็นคนตนี ไม่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้บริพาทด่าว่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเอาไว้ ฉะนั้นบุพกรรมแห่งเราทั้งหลายจึงไม่เหมือนกัน โดยที่เขาทั้งสามผู้เคยเป็นธิดาแห่งเรานั้นเป็นบุตรธิดาแห่งเรานั้น ได้ถวายทานจึงได้รับการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณอันเป็นทิพย์ ส่วนข้าพเจ้าทั้งสองไม่ได้ให้ทาน ก็ไม่เป็นไร ทานก็ไม่ให้แถมด่าว่าพระสมณะชีพราหมณ์ผู้ทรงศีล จึงได้รับความทุกข์เกิดเป็นเปรตอดอยากมีผิวพรรณหม่นหมองซูบซีดดุจจะไม้อ้อ ที่ถูกไฟไหม้ น่าจะไม่จบกันแล้วที่มันเรื่องท่านยาวจริงๆเนาะ สมณเณรยังถามต่อไปว่าก็อะไรเป็นอาหารของท่าน อะไรเป็นที่นอนของท่าน และท่านผู้มีบาปอย่างยิ่งมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เหตุไฉนเมื่อท่านเป็นมนุษย์จึงได้ไม่ประกอบกรรมที่เป็นกุศลไว้ บรรดาเปรตทั้งสองนั้นจึงตอบว่าดูก่อนพระสมณเณร เราทั้งสองทุบตีซึ่งกันและกันแล้วกินหนองกินเลือดซึ่งกันและกันเป็นอาหารไม่อดไม่อยากบริบูรณ์ดี ได้ดื่มดื่มหนองและดื่มเลือดกันซึ่งกันและกันกินเป็นปกติ ก็ยังไม่หายอยากมีความหิวอยู่เป็นนิจ สัตว์ทั้งหลายไม่ได้ให้ทานเมื่อตายไปแล้วย่อมเสียใจร่ำไรอยู่เหมือนกับข้าพเจ้าทั้งสองนี้เหมือนกันทั้งหมด ท่านกล่าวว่าสัตว์เหล่าใดได้ประสบโภคสมบัติต่างๆแล้วใช้สอยเองบ้าง ทั้งไม่ได้ประกอบการ ไม่ได้ประกอบการบุญ สัตว์เหล่านั้นจะต้องได้รับความหิวโหย ในโลกหน้า แล้วก็ย่อมจักต้องถูกความหิวแผดเผาไหม้อยู่สิ้นกาลนาน และเมื่อกระทำการทั้งกรรมทั้งหลายอันมีผลเผ็ดร้อน และมีทุกข์เป็นกำไรแล้วย่อมเสวยทุกขเวทนานี่สำนวนบาลีนะฟังท่านยาก ฟังแล้วก็คิดตามเรื่องนี้ไม่กล้า เอามาเล่าย่อๆเพราะเรื่องยาว ท่านกล่าวแต่ว่าก็บัณฑิตทั้งหลายผู้ รู้ทรัพย์และเข้าเปลือกอย่างเป็นอย่างหนึ่ง รู้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในมนุษย์โลกเป็นอย่างหนึ่ง รู้ทรัพย์เข้าเปลือกชีวิตและมนุษย์อีกอย่างหนึ่ง นอกจากสิ่งนี้แล้วก็พึงทำ ที่พึ่งของตน ชนเหล่าใดเป็นผู้ฉลาดในธรรมฟังคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วมารู้ชัดอย่างนี้ ชนเหล่านั้นย่อมไม่ประมาทในทาน ครั้นให้การ ครั้นให้การอย่างกระท่อนกระแท่นแก่สมณเณรผู้เป็นหลานอย่างนี้แล้ว โปรดผู้เปรตผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งสองก็บอกลาไปตามยถากรรม ฝ่ายสมณเณรฟังแล้วก็คิดความสังเวชสลดใจบรรเทาเสียซึ่งความกระสันใคร่จะสึก จึงอภิวาท พระอุปัชฌายะว่าแต่ข้าแต่พระคุณผู้เจริญ ขอพระเดชพระคุณจงเป็นที่พึ่งอาศัยจงให้ความอนุเคราะห์แก่กระผมไม่ต้องการด้วยการฆราวาสวิสัย กระผมยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป พระเถระเจ้าองค์อรหันต์ครั้นได้ฟังดังนั้นก็พาสมณเณรกลับไปยังวิหารบอกพระกรรมฐาน ที่ควรกติยาศัยแก่บุตรแก่บุญวาสนาบารมี สมณเณรก็ได้อุตสาหะเจริญวิปัสสนา บำเพ็ญกรรมฐานอันพระเถระบอกให้ไม่ช้านานก็ได้สำเร็จอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าเรื่องนี้รีบจำเสียเกือบตาย เกรงว่าเวลาจะไม่พอ เป็นนั้นว่าได้ความว่า สมณเณรใครจะสึกก็ไปพบ เอาเปรตกับเทวดาเข้าตามเรื่องราวที่ได้กล่าวมาแล้ว เรื่องนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันกับพระสงฆ์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา ปรารถนาตั้งอยู่ในความดี คือพากันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน โดยย่อก็จำปฏิปทาของเปรตกับเทวดาไว้ถ้าบุคคลใดที่ไม่ทานเปรตก็บอกว่าจะมีแต่ความหิวโหย แต่ว่าท่านทั้งหลายทั้งสองนี้ที่ต้องมานั่งทุบนั่งตีซึ่งกันและกันก็เพราะว่าท่านทั้งสองนี้นั้นนอกจากจะไม่ทานแล้วก็ด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ท่านก็ทราบกันมาแล้วไปมองดูเวลามันก็หมดเสียแล้ว วันนี้ก็ขอต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านจงทุกประการ สวัสดี